สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยก็มีของเล่นนะครับ เด็ดๆนะ มานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วครับ วันนี้นะเรามารวมรุ่นนะครับรถน้ำมันนะครับผมรถน้ำมันสามแบบสามขนาดนะครับ ก็มีตั้งแต่สเกลหนึ่งต่อสิบแล้วก็ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ก็จะเป็นหนึ่งต่อแปดนะครับหนึ่งต่อสิบก็จะเป็นไซส์มาตรฐานนะ ในคลิปก่อนเนี่ยก็เราจะมารีวิวทีละตัว แต่วันนี้เรามารวมรุ่นเลย แล้วก็มาเพิ่มเติมรุ่นใหม่ก็คือหนึ่งต่อแปดที่มาใหม่น้องใหม่ในวันนี้นะครับผม รวมถึงหนึ่งต่อสิบที่เป็นตัวอัปเกรดโช้คแปดตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่า อ่ะเกือบลืมไป ก่อนเพื่อนๆจะเล่นรถน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามนะ เพื่อนๆจะต้องซื้อนี่ชุดนี้นะครับผม ชุด glow plug นะครับผม ชุดตัวสตาร์ทตัวนี้ก็คือจะมีทั้งอ่าบางที่เขาก็จะขายแค่ glow plug อย่างเดียวนะ glow plug นี่ก็คือว่าจิ้มไปกับหัวเทียนนะครับ เพื่อให้สตาร์ทรถนะฮะ แต่ของผมเนี่ยจะให้ครบชุดไปเลย เพราะว่าลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องมานั่งหานะครับ ของผมจะเป็นยี่ห้อ เอช เอส พี นะครับผม ชุด glow plug ตัวนี้ก็จะมีค่อนข้างจะครบหมดเลยนะฮะ ก็จะมีตัวเปลี่ยนหัวเทียนนะฮะผม เปลี่ยนล้อต่างๆ แล้วก็กระบอกเติมน้ำมัน กระบอกเติมน้ำมันนี่ก็ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเราไม่มีเราจะต้องมานั่งหาซื้อกระบอกมันก็จะแพงมากเลยนะ ตัวนี้ก็คือครบชุด ถัดจากน้ำมันเรียบร้อยนะ ก็จะมาเป็นส่วนของนี่ อ่า glow plug เรียบร้อยก็จะเป็นของน้ำมัน ส่วนนี้ก็เป็นน้ำมันนะ น้ำมันนี้ก็จะมีหลากหลากหลายยี่ห้อนะครับ ผมจะเลือกใช้น้ำมันตั้งแต่เบอร์ สิบหก ถึงเบอร์ ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นน้ำมันที่ค่อนข้างจะให้แรงบิดได้ค่อนข้างจะสูง แล้วก็ความแรงเนี่ยมันแรงได้แบบระดับสนามแข่งเลยนะ แต่ว่าความร้อนนี่คือมันไม่ร้อนมากเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเลือกใช้ได้เลยนะ ตั้งแต่เบอร์ สิบหก ถึงเบอร์ ยี่สิบห้า ครับ แกลลอนเล็กแกลลอนใหญ่ ร้านแมดทอยมีขายทุกอย่างครับ จัดให้ชอบแบบไหน โทรสั่งกิ้งก้างกันได้เลย โอเค ในส่วนของรถตัวรถเนี่ยนะ เราก็จะมารีวิวทุกคันเนี่ยนะ ทั้งสามคันเนี่ย บักกี้หนึ่งต่อสิบ บิ๊กฟุตหนึ่งต่อสิบ แล้วก็อ่าไนโตรหนึ่งต่อแปดนะครับ ทุกคันเป็นใช้น้ำมันไนโตรนะครับผม ตัวนี้ก็จะให้รีโมท สองจุดสี่ กิกนะ ทุกคันนะครับผม ทุกคันรีโมท สองจุดสี่ กิก ก็เรียกได้ว่าเล่นพร้อมกันได้เนี่ยเป็นหลายร้อยคันนะแต่ว่าคลื่นเขาจะไม่ซ้ำกันนะครับผม โอเค พอคลื่นไม่ซ้ำกันเนี่ยก็แปลว่าคลื่นมันก็จะบังคับได้ไกลมากๆครับตัวนี้ก็เป็นทีเด็ดมากกว่ารถน้ำมันยี่ห้อรุ่นเก่าๆนะครับยี่ห้อแบรนด์นี้เขาทำมาดีมากๆครับไนโตรนะเป็นน้ำมันไนโตรนะหนึ่งต่อหนึ่งต่อสิบบักกี้ บิ๊กฟุตแล้วก็บิ๊กฟุตไนโตรหนึ่งต่อแปด เดี๋ยวเรามารีวิวเริ่มต้นที่บักกี้นะส่วนคลิปการวิ่งนะไปดูในคลิปเก่าๆที่ผมเคยรีวิวไว้ได้ครับผมก็จะมีการสอนสตาร์ทสอนดูแลรักษารถน้ำมันแล้วก็วิธีการเล่นต่างๆนะครับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะแต่ตัวนี้เป็นคลิปรวมรุ่นละกันนะครับ นี่โอ้ยนี่อลูมิเนียมครับผม ใครบอกว่าราคา ประมาณนี้ราคาประหยัดนะแต่ว่าได้โครงพลาสติกไม่ใช่ครับผมนี่อลูมิเนียมครับแข็งแรงมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็ เครื่องยนต์ก็ถือว่าแรงระดับแข่งได้เลยนะครับโช้คโช้คก็เป็นโช้คอัดน้ำมันครับเป็นสตาร์ทแบบสตาร์ทปรับเกลียวนะฮะเราปรับได้นะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่า เท่มากๆ บักกี้นะบักกี้เทียบกับขนาดตัวผมนะครับกำลังดีครับเอาวิ่งวิ่งกระโดดกระโดดมันๆลุยๆ โอเค ถัดมา นี่เจ้าบิ๊กฟุตไปดูในคลิปเก่าๆที่ผมวิ่งได้ แต่วันเนี้ย ถ้าธรรมดานะผมไม่เอามารวมรุ่นให้ดูนะธรรมดาผมก็ ไม่ไม่ไม่ present อย่างนี้แน่นอน วันนี้ครับนี่ โช้คแปดตัวครับนี่ฝั่งละสองเลยนะฝั่งละสองเลยทั้งหมดเป็นแปดตัวครับ โอ้โหโช้คสี่ต้นครับสุดยอดมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่เราเล่นนะครับแรงกระโดดแรงซับแรงกระแทกทุกอย่างเขาทำมาค่อนข้างจะดีมากๆครับ โอเคความแรงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วแรงมากๆอ่ะคือเวลาวิ่งทีเนี่ยยางแบบว่าฟูออกมาเลยนะเหมือนในคลิปเก่าๆไปดูเอา โอเค ตัวนี้นี่ มาถึงพระเอกของงานนี้ครับผมพระเอกของงานนี้นะรุ่นท็อปครับ หนึ่งต่อแปดครับสุดยอดมันสุดยอดจริงเลยครับตรงไหนรู้ไหม ชัสซีนะปกติชัสซีเขาจะมาเป็นชัสซีแบบนี้นะ คือเป็นแผ่น แผ่นเดียวนะเป็นอลูแผ่นเดียวนะมาอย่างนี้แต่ตัวนี้นะเป็นชัสซีของนี่ มาสเกลของ Monster Truck ครับ หุย Monster Truck เป็นยังไงก็คือเป็นชัสซีของเขาจะมีข้างๆนี้มาเลยเห็นไหมเรามีที่จับอย่างนี้เลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย ปีนป่ายอะไรความแรงกระโดดอะไรหายห่วงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอ่าค่อนข้างที่จะ ดีมากๆครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค โช้คก็จะใหญ่กว่าเดิมเห็นไหมเขาจะอัปเกรดโช้คขึ้นมามีความใหญ่ต่างกันลิบลับเลยเห็นไหม เป็นหนึ่งต่อแปดคุ้มมากเลยนะ ราคาแค่หมื่นกว่าบาทหนึ่งต่อแปดนี่แค่หมื่นกว่าบาทครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่านี่น้ำมัน เพลินเพิ่งเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเล่นกันอีกทีนึงนะ แต่ว่าตัวนี้ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ สังเกตดูนะ นี่เห็นไหม ถังน้ำมันครับนี่เห็นไหม จะไซส์ใหญ่กว่า ไซส์ใหญ่กว่า buggy มันจะไล่ไล่ step มาเลยนะ buggy ถังเล็ก อันนี้ถังกลาง อันนี้ถังใหญ่ ตามซีซีของรถเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตัวกรองอากาศนะ อ่ากรองอากาศก็จะไม่เหมือนกับตัวอื่นครับ ตัวฟองน้ำนะฮะที่เป็นดึงอากาศรอบด้านครับ เพราะว่าเสียงมันแรงมาก แล้วหนึ่งต่อแปดเนี่ยเสียงมันไม่เหมือนใครครับ เพราะว่ามันเป็นท่อซิ่ง โอ้โหสุดยอดจริง หนึ่งต่อแปดนี่เป็นท่อซิ่งนะ แล้วก็เสียงคือเสียงคันอื่นเขาจะเป็นเสียงแบบแว่นอย่างเงี้ยนะ แต่ตัวท่อซิ่งเนี่ยเสียงมันจะเหมือนพวกมอไซค์แต่งอะมอไซค์ผ่าท่อมันจะปับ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 อย่างเงี้ยครับ ผมก็อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวไว้ยังไงเราไปดูคลิปหน้าที่ผมสตาร์ทแล้ววิ่งลุยๆกันดีกว่านะ โอเค แต่ว่าคลิปเก่าๆของตัวพวกนี้เราไปดูกันได้เลยนะครับหมื่นกว่าบาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็จะไล่ๆกันมา body นะฮะ body ต่างๆ นี่แบบนี้ นี่เป็น buggy buggy นะ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาใส่ body ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็น feeling นะครับ ประมาณไหนนะ นี่ ประมาณแบบนี้ครับ ก็เหมือนที่บอกนะ หากเพื่อนๆนะครับ เบื่อ สีนี้ สีนี้ขึ้นมา เราสามารถเปลี่ยน body ได้ เป็น body ของรถรุ่นอื่น ที่เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบและหนึ่งต่อแปดครับ เรามาใส่ร่วมกันได้เลยนะ ก็ถือได้ว่าอะไหล่ค่อนข้างจะหาง่าย ล้อก็เหมือนกันครับ เบื่อล้อลายนี้ยาง รุ่นนี้เบื่อละ อยากได้ยางลายใหม่ ล้อลายใหม่ครับ เราก็เปลี่ยนได้ตลอด ถือได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะให้ความบันเทิงกับเรามาก แล้วตุ้ยแมดทอยบอกเลยนะ เสน่ห์ของรถน้ำมันนะ แน่นอน ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาชาร์จแบต อ่า แค่เติมน้ำมันสตาร์ทเล่นอย่างเดียวครับ นี่เป็นเสน่ห์ของรถน้ำมัน อยากให้เล่นรถน้ำมันเนี่ย อยากให้เล่นกับที่ที่มัน โล่งๆกว้างๆนะ ไม่อยากให้เล่นในที่มันใกล้บ้านคนมาก เพราะว่าเสียงเขาค่อนข้างจะดังนะครับ เราก็เหมือนที่บอกคนเล่นรถน้ำมันก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของพื้นที่การเล่นด้วยนะ เพราะว่าเสียงเขาดังมาก อารมณ์เหมือนแบบเหมือนมีใครไปเบิ้ลมอไซค์ตลอดเวลา อย่างถ้าผมไปเล่นในหมู่บ้านตอนนี้ก็เล่นไม่ได้นะ เพราะว่าเสียงมันจะไปรบกวนบ้านคนอื่นเขานะครับผม ก็ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ คนที่เล่นรถน้ำมันส่วนใหญ่เขาก็จะมีที่สำหรับให้เล่นอยู่แล้ว หากเราไปเล่นทรายทะเลนะ โอ้โห มันมากๆครับ เวลามันป้านอย่างเงี้ยขึ้นมานะ หรือเราไปเล่นที่มันเป็นดินลูกรัง หรือที่โล่งกว้างๆลานจอดรถอะไรก็แล้วแต่ครับ กดน้ำมันทีนึงนะ feel มัน มันให้ feeling ที่รถไฟฟ้าให้ไม่ได้อะ เข้าใจปะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันเป็น feeling ที่ กดปั๊บเนี่ยเสียงเบิ้ลในหูเนี่ยมันเสียงมันมันบาดหูมัน มันสุดยอดอะมันมีความเพราะมากๆ อย่าลืมแล้วกันนะ แล้วก็ชุดโกปักของผมที่ขายเนี่ยนะครับผม เราไม่ต้องมานั่งซื้อทีละอย่างครับ เหมือนแต่ก่อนเวลาผมหัดเล่นรถน้ำมันใหม่ๆนะ ผมต้องมานั่งซื้อทีละชุดทีละชุดนี่มันเปลืองเงินมากครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะ ให้ครบหมดเลย ถือว่าตุ้ยแมดทอยมีบริการครบทุกรูปแบบครับ โอเค ยังไงอย่าลืมแล้วกันหากท่านใดนะครับ ชื่นชอบนะ ในรถน้ำมันจากร้านแมดทอยนะครับ โทรสั่งได้เลยนะ ที่เบอร์นี้ นี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy dot com ย้ำนะ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy dot com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ร้านแมดทอยอยู่กรุงเทพกรีฑา สี่สิบเก้า นะ แล้วมีบริการรับรูดบัตรเครดิตด้วยครับผม ก็ยังไงแวะมาชมตัวจริงกันได้นะครับผมที่ร้านแมดทอยนะครับ หรือหากท่านใดอยู่ต่างจังหวัดผมก็มีบริการส่งเป็น อี เอ็ม เอส ให้นะครับ หรือส่งเป็นขนส่งให้ก็ได้ ถ้าหากท่านใดอยู่ในกรุงเทพแล้วอยากให้ส่งด่วนก็มี Messenger นะครับ ส่งด่วนให้เลย แป๊บเดียวได้ของเลยก็ได้นะครับ หรือจะมาดูเองก็ได้ที่ร้านแมดทอยก็ได้นะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรของเล่นนำเข้าจากต่างประเทศคุณภาพเยี่ยมๆ ราคาไม่แพงด้วยครับผม อย่าลืมโทรสั่งกับตุ้ยแมดทอยได้เลยแล้วกันนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน รักนะแฟนคลับทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด